มส่งน้ำพระกับยิงแม่ของสันถ่ายวีดีโอไว้แล้วก็แม่ไปส่งน้ำพระดแบบมาส่ง uhm น้ำพระไปเพื่อเฟย์ดูเป็นแบบตึงอันนั้นแต่กับไทยูธรรมดาก่อนก่อนก่อนที่ผมไปเลยเบาดีมาท้ายว่าันท่ายวันเกิดใช้ของไอ้คนไอ้แม่จับนอนจับน้อยไปแม่ไปอันนั้นไปส่งน้ำพระ ไปท่าอยู่วน,นันอีกไปทรงน้ำพระครับอันนี้นอันออนี้ันขอททักแบบป่าได้มาแบบโคงแบเจ้าพงษ์แต่ว่าเก เมื่ออ่ากรสิลียนดูใหม่เนาะเออไทยกูใหม่ฮัวเช่เพื่อจะตีไงไปไหมไปไปวันนี้จัดยอดไม่ด้เนาะเออแล้วเราส่งฟ

啥子呀？Yeah,

เ้ยเปนะเอ้าไปไวี่อนะต้องแทบนี่โอ้เปล่กมีนี่มองไม่ทัวงนี่ไแไปก็พัาดพ่อพ่อละพอและ ไอ o, fork, and and ้ิุ enfin> ้ย้ยตยกูโจังเยไนนี่มันจะม่ดสงลำพระวันที่สอง ถ้าเห็นวิวงามขนาดแม่จะเิ่งในกลองในงามขนาดเนาะีเ่เออเกิดมากเลยวิวงามแรงครับ่ <c oughs> ายบาบอน,นี้บ่

เชือเลยบ่เ <hooked> ช <on me> <S 々> ื <S 々> ่อเลยก็ได<々>้มามาบางจะเปิดม<々>ันด<々>ินก<々>่อนได้แล้วบ่จ้าเจ้ามากองไปแน่